สวัสดีครับ กระแสข่าวดังนะครับ อยู่กินสามคนนาน ห้า ปี บ้านลูกศร ธนาภรณ์ ประกาศตัดขาดลูก ลูกศร ธนาภรณ์นั่งเปิดใจในรายการ ซึ่งเธอนั้นได้เล่าเรื่องราวชีวิต เมื่อครั้งยังสาวจนถึงปัจจุบันที่มีคุณแม่เป็นตัวเดินเรื่องเกือบทั้งชีวิต ทำให้ต้องมีสามีพร้อมกันถึงสองคน ซึ่งคุณลูกศรนั้นได้เล่าว่า ให้สองคนนี้มาคุยกันเอง เพราะเขาดีทั้งคู่เลย เขารักกันดี ดีมากันตลอด ตอนนั้นก็เป็นการคบกันแบบสามคนมาโดยตลอด เคยขออนุญาตทั้งสองคนเลยว่าเราอยู่ด้วยกันสามคนเลยได้ไหม เพราะเราไม่แคร์สังคมแล้ว แคร์แค่แม่กับคนรอบข้างเท่านั้น ซึ่งเราคิดว่าเราแต่งงานแล้วอยู่กันสามคนเลยไหม ซึ่งผู้ชายทั้งสองคนนั้นเขาก็ไม่ขัดนะ แต่เขาแค่คิดว่า มันคิดไม่ออกเลยว่าจะเป็นอย่างนี้และจะเป็นยังไง ซึ่งผู้ชายทั้งสองคนนั้นเขาเข้าใจพี่นะ เขาก็เปิดกว้างมาก เราก็รักเขาทั้งสองคนเลย ยอมเป็นนางกากีก็ได้ เลยหาวิธีอลุ่มอล่วยกัน ใช้สมองแล้วก็ลองคุยกับคุณแม่ เราก็บอกแม่ว่าตอนนี้สอนกลับไปคุยกับแฟนเก่านะ และที่ผ่านมาเราทะเลาะกับพี่ออทุกวัน แม่รู้ไหมคะ แฟนเก่าคนนี้เขาทำธุรกิจใหญ่โตนะคะ ถ้าแม่ว่าแฟนเก่า ซึ่งสอนก็ร่วมว่าด้วย และ วันต่อมานั้นก็ทำแบบนี้อีก แล้วแม่เขาก็เริ่มเห็นว่าเราทะเลาะกับพี่ออ เขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่ไหวก็ให้เลิก จนสุดท้ายเราก็เลิก และเราก็กลับไปคบกับผู้อู๊ด กระทั่งแต่งงานมันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องสินสอดที่เป็นข่าวดังมาก และไปปรึกษากับสามีคุณอู๊ดว่าเขาพอจะได้เท่าไหร่ เอาเป็นตัวเลขมา เขาก็บอกมาว่าได้เท่านี้เท่านี้ เราก็ไปบอกแม่ หลังจากนั้นเราก็จัดการแต่งงานเลยภายในหนึ่งเดือน เพราะกลัวว่าแม่จะเปลี่ยนใจไม่ให้แต่ง จากนั้นก็ของรักลงเอยกับคุณอู๊ดมีทายาทด้วยกัน พร้อมกับเล่าว่าลูกชายกับคุณแม่นั้นไม่ค่อยถูกคอกัน ซึ่งก็เป็นปกติทะเลาะกันโดยตลอดเวลาเหมือน ไม่ค่อยเข้ากัน เขาถึงใช้คำพูดว่าอยู่บ้านก็เหมือนอยู่ในนรก ซึ่งเป็นจุดที่พี่ควบคุมไม่ได้แล้ว คือพี่พูดยังไงเขาก็จะไปอีกฝั่ง คือเขาไม่ฟังพี่แล้ว เหมือนเราสองคนนั้นเป็นศัตรูกัน เห็นบอกถึงขั้นรุนแรงแบบตัดขาดแม่ลูกเลย ก็ใช่ คือพี่ประกาศตัดขาดแม่ลูกเลย เพราะรู้สึกว่าพี่เอาไม่อยู่แล้ว พี่เป็นทั้งแม่ทหาร และเป็นแม่นางเอก เป็นแม่นางมาร เป็นแม่นักอ้อน เล่นทุกบทเลย แต่เขาเหมือนใจดำกับเรามาก จนพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วนะ นาทีนั้น การที่ลูกทำกับพี่แบบนี้พี่เสียใจ จนสามีทิ้งพี่ พี่ยังไม่เสียใจเท่านี้ จริงๆสามีไปมีเมียน้อย พี่ยังไม่เสียใจเท่าลูกทำอะไรแบบนี้ในนาทีนั้นเลย ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ